สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ แล้วก็ YouTube ช่องนี้ครับ จักริดก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ที่มีความ รู้ เรื่องของการทำเกี่ยวกับดู่ทุ่งนะครับ ในการใช้งานสมุนไพรดู่ทุ่งนะครับ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็จะมาดู พามาดูดู่ทุ่งที่จะเอามาทำเป็นดู่ทุ่ง สูตรหมักนะครับ ตัวนี้จะมาทำเป็นดู่ทุ่งหมักสูตร 5 นะครับ <coughs> จะเอามาผสมใน สูตร 5 ก็คือ น้ำมันจิ้งเหลนขาวผสมดู่ทุ่งนะครับเราก็จะหมักดู่ทุ่งก่อน แต่ว่าการใช้งานดู่ทุ่งนะครับ ก่อนที่จะเอาดู่ทุ่งมาหมักนะครับ ก็จะฝานเปลือกแบบนี้นะครับทุกท่าน ฝานเปลือกเข้าออกก่อนนะครับ เปลือกก็คือ เปลือกนอกนะครับ สีดำๆแดงๆนะครับ ฝานเปลือกออกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากฝานเปลือกออกเราก็เอามาทิ้งไว้ให้เขา ผึ่งลมนะครับ มาทิ้งผึ่งลมไว้ นะครับ ทีนี้พอเราจะมาใช้งานนะครับ เราก็จะมาฝานเอาส่วนที่มันดำๆออกครับ เราก็ค่อยๆฝานค่อยๆเลาะออกนะครับ ให้มันมีเปลือก ในผสมอยู่นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่มันจะได้มีส่วนที่มันเป็นนุ่มๆเหมือนสำลีนะครับ ในการใช้งานเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อเขานะครับเนี่ยสังเกตว่าดูทุ่งทุกหัวที่จักริดเลือกมาใช้นะครับ จะเน้นให้มันมีสีเหลืองๆมากกว่าสีขาวๆนะครับ แม้จะเป็นหัวพวกนี้นะครับ หัวไม่ใหญ่มากแต่ว่า <coughs> สรรพคุณแล้วก็ลักษณะของเขาก็ตรงตาม ตำราตรงตามสับสูตรที่จักริดทำนะครับไอ้พวกนี้เราฝานออกครับ ฝานออกดีๆนะครับ ให้มันสะอาดแล้วเราก็เอาเนื้อข้างในเขานะครับมา เอาเนื้อข้างในเขามาหมักนะครับเดี๋ยวผมจะฝานให้ดูครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ เราเอามาหมักแล้วก็เอามาบดบดทุบๆนะครับ แต่ว่าก่อนจะหมักเราก็จะมีสูตรทำนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะเป็นสีเหลืองๆเยอะกว่าพวกสีขาวๆนะครับ ถ้ามีสีขาวเยอะมันก็จะแป้งเยอะไปนะครับ แล้วก็การที่เรามาผึ่งให้เขาหมาดๆก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาเราหมักกับน้ำมันนะครับ น้ำมันกับเนื้อกับสมุนไพรเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำ ไปรวมกันได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราเอามาสดๆเปียกๆมาหมักเลย บางทีน้ำกับน้ำมันมันไม่เข้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ การทำของจักริดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เราก็จะมีเปลือกในเหลืออยู่ด้วยนะครับนี่ นะครับ เปลือกในก็จะเป็นส่วนที่เป็นขุยๆนะครับ เราก็เอามาหมักแล้วก็เอาไปทำสูตรทานะครับ อย่างหัวเล็กๆนี่ก็ทำได้นะครับนี่เราก็เอาเปลือกออกแล้วก็มาผึ่งไว้ให้มันหมาดๆแต่ว่าเราเลือกข้างในนะครับ เลือกลักษณะเนื้อข้างในเห็นไหมครับนี่ ที่จักริดเลือกใช้นะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเราได้ หัวไหนมาเราก็เอามาหมักเลยนะครับ มันจะไม่ได้สรรพคุณนะครับ เราจะพยายามดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็ไปขุดมานะหัวไม่ใหญ่นะครับเห็นไหมครับ <laughs> เท่านี้หัวแม่มือ แต่ก็ได้สรรพคุณ ตามที่ครูอาจารย์ ให้มานะครับ ก็มาหมักให้ทุกท่านเอาไปทานะครับ เพิ่มขนาดนะครับ สำหรับตัวที่จักริดทำนะครับ ก็จะมีสูตรทากับสูตรนวดนะครับ สูตรทาก็จะเข้มข้นกว่านะครับ สูตรนวดก็จะอ่อนลงมานิดนึงนะครับ ผม นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับตำรับที่ทำนะครับ ก็ก่อนที่จะเอามาหมัก ก็จะทำแบบที่เล่าให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือเอามาทำให้เขาหมัดๆก่อน มาหมักนะครับ สังเกตข้างบนก็จะมีน้ำมัน ข้างล่างก็จะเป็นเนื้อของสาร บางทีก็จะมีแป้งขาวๆตกอยู่บ้างนะครับ ก็คือถ้าชุดไหนที่เราเลือกหัวที่มัน ไม่แก่ก็คือเขามีแป้งเยอะก็คือไอ้สีเหลืองๆน้อยกว่าสีขาวนะครับ ถ้าเราหมักทิ้งไว้มันจะตกตะกอนเป็นแป้งอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะต่างกันดูตรงนี้นะครับก็พยายามจะไม่ให้มีแป้งแต่มันก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นธรรมชาติของพืช เวลาเราใช้งานเราก็เขย่าให้เข้ากันเคาะเคาะเคาะให้เข้ากันนะครับ แล้วก็แตะเอาน้ำมัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจากกิจก็มีให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ